ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้ไอดีไปเอามาจากไหนเนี่ย
นะผมไปเปิดขอสั่งจากร้านประจำมา
ราคาเท่าไหร่
ร้อยเดียว
อุ้ยเหี้ย จาก
เฮ้ยอะไร
จากจากขาวเป็นทองทองเป็นรุ้ง
อะไรนะ
แอร์ชักเกอร์ว้าว
เราได้แล้ว
อุ้ยนั่นน้องริเวอเรชั่น
โอ้โหหนึ่งร้อยบาททันที
พี่พี่แบบไม่พอ ไม่พอ
อ่ะเปิดอัลมอนด์หน้าตู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยผมว่าโอกาสจะได้เยอะอยู่นะ
โอ้โอ้ ไหนบอกว่าตอนแรกกูบอกว่าไอดีนี้มันดูไม่ค่อยดีว่ะ
เอาหวานเอาว่าได้อะ
เชี่ยกด winning ticket นี่แบบเอ้าเชี่ยสิบ roll แรกมาเลยว่ะ โอ้โห
มาเนี่ย
ได้หรอก
เออน่ารักไปหมด
โอ้โหไอ้เหี้ยไอดีนี้คืออะไรวะเนี่ยไอดีไอดีทีม
ไอไอดีเอ็กของแท้เลย
rank F แล้วแบบว่าดองเพชรไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ใช่
ได้
แสนเจ็ด แสนแปดโอ้โห
เป็นล้านนะพี่
นี่มันไม่ได้เล่นเลยนี่หว่า
ใช่ไม่ได้เล่นเล่ย
ใช
แล้วมันเอาเพชรมาจากไหนอะเป็นแสนอะ
ล็อกอินอย่างเดียว
ล็อกอินอย่างเดียวมันได้เพชรเยอะพี่
login อย่างเดียว
เออนี่แม่งคอนเทนต์ใหม่ละคอนเทนต์แบบกดกาชาอย่างเดียววันๆแม่งกดกาชาอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
โอ้เปิดมา <laughs> ก็เกลือละ
ดูราเมนเต้
การที่ดี
ดีช่วงหนึ่งแล้วกัน
มากครับ
โอ้โหการ์ดวอลเลวอดก้ามันมันยังดีอยู่ไหมเนี่ย ตอนเนี้ย
มันกล้ากล้ามานะพี่
ที่ที่ญี่ปุ่น
โอ้โหออก้ามัน buff มามัน buff มาบ้างพอเล่นได้ไม่ได้เก่ง
โอ้โหถ้าเป็นถ้าเป็น global นะครับ
จีนแล้ว
เนี่ยเราคิดภาพดิวัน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 แบบว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะแบบเฮ้ยใครมีไอดีเหลือใช้อยากให้สตรีมเมอร์กดกาชา
มีตัวเยอะอยู่อะ
เหมือน
ไม่เอากดกดกดเล่นอย่างเดียวเหรอ
มัน เนี่ยเปิดเปิดการได้ครบก่อนพวกตัวฟรีครบก่อนเออ
เทคยอนไปเทคยอนไปเทคยอนวิ่งไป
โอ้โหน้องเขาสวยขนาดนี้เลยเหรอปกติไม่เห็นขนาดนี้ อ่ะเปิดอัลมอนด์หน้าตู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยผมว่าโอกาสจะได้เยอะอยู่นะ
โอ้โอ้ ไหนบอกว่าตอนแรกกูบอกว่าไอดีนี้มันดูไม่ค่อยดีว่ะ
เอาหวานเอาว่าได้อะ
เชี่ยกด winning ticket นี่แบบเอ้าเชี่ยสิบ roll แรกมาเลยว่ะไอเชี่ยนี่แบบ
พี่ชาย
นี่มัน reroll ไปนี่นี่ว่ะแบบไอเชี่ยที่แม่ง
พี่ไปไป
รีเอาอะไรนะขี้ตากันเลยนี่ว่ะ อ๋อมันมีอยู่แล้วหนึ่งใบ
เฮีย พี่สุ่มได้ไอดีเพชรที่มีเอาวัตอาอยู่แล้ว
อ้าวพี่ก็แค่เปิดให้ได้สามใบเองคือ
เออ
โอ้โ
ไป
จะเปิดอีก
ห
พี่อีกสามใบ
สามใบเนี่ยโอ้โห
สามใบพี่สามใบไป
頼りがいがあるでしょ。
อีกสามใบ
ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้ไอดีไปเอามาจากไหนเนี่ย
นะผมไปเปิดขอสั่งจากร้านประจำมา
ราคาเท่าไหร่
ร้อยเดียว
ทั้งที่เป็นไอดีที่แบบไม่ได้เล่นเลย
จำวันนะแม่งเช็คออกอะอย่างนั้น
อุ้ย มีนาริตะไบอันมีแอร์กรุ๊ปชุดแต่งงานมีโบรูบงชุดอะไรไม่รู้
ชุด
มีดูราเมนเต้
ชุด
มี
ด้วย
วาเลนไทน์ดูราเมเต้เออ
มีรามูล
มีหกตัว
เอ้ยลา
รามู
มีหกตัว
ลามูลไปต่อที่ไปไอ้ได้อีกสามใบเอง
โอ้โอ้ สอง เอส อาร์ ว่ะ อ่า
แล้ว
จบ
เอ็นที อาร์ เอ็น ที อาร์
ส่งรูปให้จีจีดู
เออส่งไป
เอ่อ
เปิดได้สอง
what is this ทามาโมะครอส อุ้ยเฮีย จาก
เฮ้ยอะไร
จากจากขาวเป็นทองทองเป็นรุ้ง
อะไรอะ
แอร์ชักเกอร์ว้าว
เราได้แล้ว
วินั่นน้องวินวอเลชั่นเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยอายุห้ามห้าม
สปาร์คทองมาแล้วลุงแล้วเป็นบักชินเหรอ เออซากุระบักคือชิโน
พันโดลา
โอ้แล้วไอ้เฮียสี่ร้อยโลเซิร์ฟ global กูคือเฮียอะไรวะ
อะไรเนี่ย
อืม เอส เอส อาร์ มาอีกใบหนึ่งแล้ว นั่นคือชักเกอร์ที่สอง
เอ้ยเดมีเดลิงแท็กด้วยมีเดลิง
อ่ะก็เขียนไว้ว่าแอร์สอง โอ้เพชรแบบนี้แม่งกดสนุกชิบหายเลยแย่แล้วแบบ
โหพี่ชาย
ในราคาหนึ่งร้อยบาท
พี่จะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอัพสองขั้นอีกแล้วเหรอ
ไหน
เอชินแฟต
อ่า
เอชินแฟตโอ้
เอนชินแฟลชเอ้ยดูดูไม่ชอบดูล่อง
ครับ ร้อยสี่สิบโลอุ้ยเฮียไม่ใช่แค่นั้น
เออ
แอร์ใบที่สาม
เอ โอ้ตายแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้ตายเลยตายแล้วตาย
ตายแล้วดวงทำมาจาก
เฮียร้อย
กลับ
อะไรวะ
สี่สิบโล
ต่อแล้วกลับ
เฮ้ย
ร้อยสี่สิบโลเอส
กลับต่อแล้วเนี่ย
เอส อาร์ แปดกูว่ากูว่าแชทต้อง ให้กูกดให้แล้วล่ะแบบประมาณว่ามาจ้างกดได้นะห้าสิบบาท
จบกันแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวนะเอเอเอ
มาอีกแล้ว
ที่ปืด
ว้าว
โอ้
คือมันมีความสุขในการกดมากเลยแชทมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบ ที่มึงเสียไปเป็นหมื่นอะเข้าใจไหมแล้วมึงเริ่มแบบจิตใจแตกสลายเฮ้ยนี่คือแบบว่า หนึ่งร้อยบาททันที
พี่พี่แบบไม่พอ ไม่พอ
แม่งกดแบบเพลิดเพลินอะแบบเนี่ยไม่ออกไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาเลยมีความสุขมาก เฮ้ยมาแล้ว เอส เอส อาร์ แล้วโอ้โหครบแล้วเรียบร้อยเฮีย
แอร์จะโกครบแล้วครับผม
ตายแล้วโดนสปอย นะไปเอาแอร์จากมือออก
ไปออก
อ่ะไปเปลี่ยนไปออกไป
ขัดก่อน
เราออกกันพี่
ออกไปออกไปออกก่อน
เฮียกูว่าดีไม่ดีไอดีนี้ไม่อาจจะมีอะไรที่เกินคาดเราก็ได้นะเนี่ยสัมผัสได้
ขอได้ลิงแท็ก
อ่า
ให้รอพี่ฟอมมาไปอัพการ์ดอะ
นี่โอ้แอร์ชกอเต็มว้าว
อ่ะเปลี่ยนไปอะไรนะ
แล้วพี่ว่า
This is crazy
อาจจะเล่นแท็ก จะเล่นแท็ก
เดลิงแท็กเดลิงแท็กไอ้น้อง
อ่าฮะก็คือใบนี้ อืม
น้องที่แพ้มานาย
อืมอืม
ไอ้ไอ้น้องที่ติดติดเชิร์ตอะพี่นะติดเชิร์ต
โอเค
แล้วชนะแล้วเชิดเชิดหนีเลย
โอ้ยลุงสองว่ะเฮีย
เราโดนสปอยอ่ะ
โอ้โดน spoil โดน spoil อีกแล้วโอ้
โอ้สปอยมาอาจะ
What is that
เอา ดิลุงต่อ
Smart Falcon อุ้ย มาคู่กับ
เอชิน
อะไรวะน่ะ
แฟลช
เอชินแซ
อืม
โอ้ยเฮียลุงสปาร์อีกแล้ว
น่ารักนะโยน่ารัก
ใครขี่ shuttle ไม่เคยรับทราบเลยว่า
เนี่ยพี่เนี่ย
ขนาดเท่านี้
ใหญ่
<laughs> มาไซฝรั่งอะพี่ฝรั่งมันใหญ่ไง
เอสอาร์อย่างพี่ของพี่มันจะล้นคลังเลย
What is that
เออพี่เปลี่ยนจะเปลี่ยนไอ้ตรงนั้นนะเทคข้างล่างอะเปลี่ยนแอร์เป็นเดลิงแท็กอะ เดียริง
อุ้ยเฮียมัน มันมันบ่อยจังวะ
ที่เราโดนสปอยไม่หยุดเลยนะ
แบบขึ้นสองขั้นอย่างเงี้ย
บ่อยพี่บ่อย
อะไร ไม่รู้ครับว่า
ใครเป็นใครวะเนี่ย เชื่อในการ์ดไม่มีสามคน ลุงอีกแล้วครับ
แท็กกิฟเด็กโง่
เฮ้ยเดดดิ้งแท็กมาแล้ว
โอ้โหจะมา
สี่ร้อยโรตอนนี้ เอ้ากูเผลอกดไปสี่ร้อยสิบแล้วด้วยเราได้ ดัดดิ้งแท็กมาสองแล้ว เราเสียไปเท่าไหร่ละหก หกหมื่น เพชรโดยประมาณ
หกหมื่นพี่ได้สิบแปดถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าของผมหก
ไม่แย่
หกหมื่นบางทีมันไม่ถึงสิบยังมีเลย
มันมันก็ต้องไปต่อบอกว่ามันยังเหลือตั้งเยอะ
อืม
ไปต่อดิพี่เหลือพี่
เออ
โอ้คน
โอ้ย Daring Tag มาอีกแล้ว
ดวงดีแหละ
เอ้ยเดลิแท็กขับเต็มก่อนไปแล้วสภาพไอวันไอ
อุ้ยรู้อีกแล้วเฮียอะไรเนี่ย
มาโยโย่
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโดน spoil ไม่หยุดเลย
โอ้ยโอ้ย
อู้เอาบอลไอมาเว้ยโอ้โห
โอ้ยขัดสองแล้วครับผม
โอ้โห เปลี่ยน
ตอนนี้ที่
จาก อัลมอนไอเป็น ใคร
ซิมบูรีคริสเอสการ์ดกล้าม
ซิมโบลิคริส ที่ถือปืนอ่ะ
ปืนถือปืนปืนหรือปืนหรือปืน
อ่า เป็นญาติกับรูดอฟเหรอ ชื่อซิมบูรี่เหมือนกัน
เป็น เป็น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 ผัว <laughs> เซราริโอ
เป็นขวดสิบซิซาริโอ
เออซิซาริโอ
ว้าวรู้อีกแล้ว
เป็น เป็นตาของเดเดลิงแท็ก
<laughs>
เดลิงไทแท็กอีกทีหนึ่ง
เฮ้รู้อีกแล้ว
โอ้ my god
โอ้ มาเลยว่ะเฮียเลือกปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะ โอ้โหรู้อีกแล้ว
เนี่ยพี่เพชรพี่เหลือเป็นแสนอ่ะ
โอ้โหได้สองใบต่อเนื่องเลย กับน้องคริสอีกรอบนึงอ่ะ
เพชรพี่เป็นแสนอ่ะ
โอ้โห
แล้วพี่ก็ไปกดสุ่มม้ารัว
เออทำไมทำไมมันไม่เกิดขึ้นอีกอะที่ที่โกโบว่ารู้อีกแล้วเว้ยเฮีย โอ้น้องแดดติ้งอีกแล้วโอ้โห
มีเดลิงแท็กมีแอร์จากโคมีออฟไอครบครับผม
เฮ้ยเฮียแบบนี้แบบนี้ เอามาให้กูเปิดเดี๋ยวกูขายขายต่อแชทเอาไหมแชทไหม
โคตรโคตรเหี้ย
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูม้าก่อน เราไปดูม้าแล้วค่อยกลับมาดูว่าแบบเออการ์ดไหนที่มันแบบจับคู่กันได้
ๆถ้าพี่ปอมมาตอนตู้รอบที่แล้วอ่ะไอ้ตู้รวมการ์ดอ่ะอันนั้นอะคือพี่
เออชิวาวชิวาว
พี่หยิบอันไหนก็ได้อะหยิบหยิบไปเลยอะ
ไอเป็น
โอเคงั้นเราต้องเปิดตู้หน้าตู้สินะ
แล้วแต่ถ้าไอไอมันจะมีม้ารวมกับม้าชุดว่ายน้ำอ่ะพี่เลือกเอาเลยก็ได้ตัวไหนก็ได้ถ้าม้ารวมส่วนใหญ่
yeah จริงๆช่วยน้ำมันมันก็หลดได้จริง แม่งไงเกมพีดีแม่ง
เออม้ามันม้ามันหลุดชุดว่ายน้ำมันหลุดไปม้าตัวอื่นได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นม้ารวมคือยังไงก็หลุดม้าตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
ทำไมพูดพี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ลุงลุงลุง เฮ้ยทำไมมัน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 ดีจังวะในไอดีนี้แบบมันมันลุงง่ายจังเลยวะ
ก็ดูพี่มันดีอ่ะ
ได้ไข่วะแป๊บหนึ่งกลับมาดูก่อน
ได้ใครอ่ะไม่รู้จำไม่ได้
ใครเหรอ
อ๋อ
คาเฟ่อ้อ
อันนี้ปูตินอันนี้ปูตินปูติน มาคราวนี้มันสนุกเลย
ต้อง nowhere ใช่ไหมถ้า nowhere โอ้ยเฮียลุงมาอีกแล้วเอ้ยมันตีกันไปแล้ว
โนแวร์
แค่วันนี้เลย
แต่พี่ พี่พี่ปาก็บอกซื้อดีดีขึ้นครับ
รอรอนั่นนะ
ใครเอ่ย
อ๋อเอ๊ะ
ใช่แล้วลุง
เฮ้ย
อันนี้ไงเจเซราริโอ
ลูกสเปรย์ เซริโอโอ้
เซราริโอ เซโยโยโยโอ้ยนะคนนี้น่ารักคนนี้น่ารักโอ้ยเอามันซิง
ชื่ออะไรนะ
เป็นลูกของสเปเชียล
แดซาริโอลูกส
ชื่อ
เออเจ
เปเชียลวี
ชีซ่าริโอ
ซาริโอ
เจซาริโออ๋อ
ซีซาริโอ แต่แต่ถ้าประธานถ้าพอเปิดอ่ะได้หน้าได้หน้าตู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมประตูสีแปลกๆวะเอ้ยอันนี้เปล่า ใช่กูไม่ได้คิดเองครับประตูไม่ได้สีแบบนี้นี่
อ่าอันเนี้ยอันนี้อันอันอันเนี้ย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้คือการการันตี เอส เอส อาร์แต่ว่าถ้าเป็นประธานเปิด่
อา
จุดกูดกัน
行こう。
สิ่งนั้นเนี่ย
ホールの主役は私たちだ。
วิ่งมาแล้วนี่
โอเค
น้องไม่ตามมาวะ
ไม่ใช่
แต่ว่าแบบฟังอยู่เอ๊ะใครวะ
โอ้ยไอ้ท็อปแดนเต็มเฮ้ยท็อปแดนซิตี้โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ชื่ออะไรวะเนี่ย
นักเต้น
แทบปึ
โอ้ย
แชปแดนซิตี้
แบบแดนซิตี้ตี
แบบแดนซิตี้พี่
อ๋อ
เพราะว่าเกมมันสอนให้เราต้องเปิดการ
ว่าผอแม่งไม่อยู่ที่โรงเรียนว่ะ
ถ้าเราเปิดแล้วมา
จริงๆนะเนี่ยกูไม่กูไม่คิดว่าผอน่าอยู่ที่โรงเรียนแล้วตอนนี้
หมดทัศนะวิ่งจนเมื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> มึงอยู่ไหนเนี่ยผอมึงออกมาเลยดิ
มันจะมีเขาโผล่มาก่อนที่พอดูพัดอะโชว์พัดอะ
เฟบริกสตาร์
ไอ้คือตามีโอกาส ดูนี่นี่มาตี
โหแต่ถ้าพี่ไปกดอดาวน์โหลดออนะแม่งแม่งจะแบบเห็นหลอดแม่งโหลดเลยอะแบบพี่ได้ตัวใหม่
อุ้ย มาถึงก็ได้เลยเอาตัวแรก
อายาเบ้ไอ้สัตว์อายาเบ้เขา
เฮ้ย ไอ้เบ้
ใคร
อายาเบ้โอ้อายาเบ้มาในภาคไอดี เอ พี อาร์
เมื่อกี้ผมก็ได้
ไอขวัญขวัญใจ <laughs> ขวัญใจอยู่ ที่ที่อะไรไม่รู้
โอ้ยเฮียอ๋อมันคือแบบมัน spark จากแบบธรรมดากลายเป็นทองทองกลายเป็นลุง
เออ
เอาเล่นกัน
เหมือนบูรูบองไง
อุ้ยประตูพิเศษมาแล้ว
แค่ยังไม่ต้องวิ่งก็รู้ ว่าแม่งแสง
I go
โอ้โหอีคลิปเฟิร์สเดอะโนแวร์ด้วย
I I oh
สองลุงไหมแบบนี้
there's nowhere I one thing I don't know why
โอ้โหสองลุงไง
โอ้ตายแล้วโอ้โอ้โดน
จะมีไปไหนอ่ะ
ตายโอ้ยตายตายละ
คือคือคือพี่ปอมลืมอัปเดตสามดาวมาสักพักแหละ
門はくぐるもんじゃねえ。
เออ
飛び越えんだよ。
เอ้าเมื่อกี้กูไม่ได้อัปเดตหรอกูเพิ่มมาหนึ่งตัวไง
น่าจะผม
เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยโกชิปชุดอะไรวะเนี่ย
นี่ จีน โอ้
ก็ชิป
ดู
ก็ชิปเดสเหรอ
โอชิเดตไอชุดสามชุดสามชุดสาม
เออก็ชิปเดส ชุดสามชุดชุดปีที่แล้วหรือปีเนี้ย
โดนเด็กติ
絶対に諦めない。
ห้าสิบบาท
僕は最強を超える Uma musume になるんだ。
เฮ้ยเทโอ
ไอ้เชี่ยทำไมเสียงเทโออะ
โอ้ไก่ย่าง
ใช่ไหม
เทโอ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 
กูว่าอะไรไอ้เชี่ยเสียงแม่งแบบโคตรเด่นเลย
เทโอเทโอเทโอ
ว้าวนี่เซิร์ฟ global หรือเปล่าครับเนี่ย
ยังมีเลยกันคือไม่ได้อยู่โมขายแต่ ปักจะระวังหน่อยปะระวังระวังในการเปิดหน่อย
เออ
ต้นสตาร์
เฮ้ยสตาร์สตาร์ได
อุ้ย้ พร็อก
อุ้ย
タグドの
รุ้ง
แต่ดวง
相場
ดวงมันดีดวงมันดีไป
โอ้โอ้พอรู้แล้ว
言わせておけ。
ไหนอะ
spoil เรา spoil แล้วเรา spoil เรา spoil
世界の頂点に立つのは
เฮ้ยไอ้นี่
私だ。
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ซิมูลิสซิมูลิสอีกคนนึงอะยังไม่ไอ้ลืม ลืมชื่อ
ชื่ออะไรอะจำไม่ได้จำไม่ได้ซิบุริแต่จำชื่อข้างหลังไม่ได้
เป็นเป็นอยู่อยู่ มัน อะไรนะคนที่อยู่อยู่กับพอๆกับรูดอฟอะ
ซิมโบริโอสึ
ดูชื่อ
ดิบุรีอะไรเนี่ย
ซิมโบลี ชิน อะไร ชินซิลิอุสซิลิอุสซิมโบลี
ซิลิอุส
เออซีรูส
อ๋อซิลิอุส
โอเคกูจะรู้ Favorite Star มีโอกาส proc
ใช่โอแวร์ออก
หรือเปล่า โอ้โหลุงมาอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเราบอกโอ้ยตายแล้วโอ้ตายแล้วตาย
โอ้โห หน้าท้องอย่างเยอะหน้าท้องอย่างเยอะโอ้โห
ตายแล้ว ตายตายแล้วตายแล้วตาย
เชี่ยคือคือโอ้โหไอดีเดิมใช้ได้
พี่พรุ่ง พรุ่งพรุ่งนี้พี่อย่าออกจากบ้านนะเอาจริงๆ ขอร้อง
ดูหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอคอนมันบิน
夢と勇気を
เอ้ยนิชิโนฟลาเวอร์อันนี้
กลับมา เอา
ひらに乗せて。
เอาไม้ตีหัวแตก
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นพี่มันดีเลยอะ
เออจริง จริงจริงอันนี้ชื่อพาวเวอร์นี่ชื่อพาวเวอร์นี่ชื่อพาว เวอร์
additional power
เด็กเด็กเด็ก
อ่า
เด็กแบบแบบเลียวเด็กเลย
อันนี้เวอร์ชันปกติ หรือว่าอะไร
เวอร์ชันปกติเลย
ร่างปกติร่างร่างปกติ
ร่างแรก
อ๋อ
โอ้แบบโว้ย <laughs> เออ
ทุกคนแม่งแบบไม่ไม่คือแม่งคนในนี้แม่งมีคนมีคนมีคน
คนน่ารักอย่างเงี้ยเลย
เนี่ยผออยู่ไหนเนี่ย
คนชอบ
สาวสาวที่อายแต่เดี๋ยวจะน่ารัก
เออ เออทอมบอยด้วยไวนูดด้วย
เออ
เอ้ยลุงมาแล้ว
เท เทนด้วยนะ ไม่ใช่หรอกไอ้เวน
เทนด้วย <laughs> เออไม่ไม่แปลกใจไม่อยู่ดูเมกกับพี่ออง
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงตัวนั้นจะเป็นอะไร
แล้ว favorite พี่มันจะ spark เลยนะ
キラキラ眩しい私に変身。
ว่าอาจจะมี spark ลงอีกอันหนึ่งก็ได้
一緒にバカンス楽しもうね。
ไหนขอดูเงาหน่อยดิ
ได้กีฬาโดกิโดกิ
กีฬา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 โดกิโดกิ
อุ้ยเชี่ยตัวหน้าตู้อ่ะ
มาพอคน
มาแล้ววีวอส
ใช่
น้องตัวหน้าตู้ไม่มาแล้วอ่ะ อะไรที่แชทถามหา
ไหนมาอายาสัตว์
แล้วผม เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ให้พูดเลยเมื่อกี้
<laughs> อะไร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 
ร้อยกว่าร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวก่อนนะมันมันไม่รวมกันใช่ไหมไอ้ตู้แปดม้าอะไรนั่นน่ะมันไม่ได้รวมกับตู้นี้ใช่ไหม
ไม่รวมไม่รวมพี่มันแยก
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
แยกแยกแยก
บอลรวมบอลรวม
โอ้ พอแล้วพี่พอแล้วพี่ ไปแลกพี่แลกเอาเศษไปพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมพี่บอกแลกเอาเศษไปก่อน
ขอดู
ไอ้สองร้อยไม่รวมไหม
แต่มันจะออกแค่แปดตัวนี้ป่ะหรือว่ามีออกตัวอื่นด้วย
เอาแค่แปดตัวเอาแค่แปดตัว
อ๋อหรอแค่แปดตัวเหรอ
อืม จีได้ใคร
ไม่ไม่น่าเป็นทางเลือกที่ดีนะ
อืมใช่ถ้าพี่เข้าพี่เข้าพี่หวังหลุดแบบเมื่อกี้เออเปิดตู้เมื่อกี้
เออพี่ ไม่ไม่ก็พี่พี่เก็บไอดีนี้ไว้ก็ได้นะแล้วก็รอเอามาเปิด
<laughs> รอรอรอตอนเลยรอสิรอตอนสี่จุดห้าก็ได้พี่
เออ รอ รอสี่จุดห้าพี่รอสี่จุดห้าอันนี้แลกสองร้อย
รอสี่ รอ
แลกแลกแลกสองร้อยเอาเศษไปก่อนไหมพี่
เออสองร้อย
แล้วก็เก็บเพชรอันนี้ไว้สี่จุดห้า
แล้วเปิดสี่จุดห้าไปถลุงใหม่